วันเนี้ยวันอะไรแม่วันโดนตา
วันโดนตา
เขาทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อโดนตาปู่ตายายตายไปแล้วก็ต้องทำให้ปู่ตายายกิน
ทำบุญ
ทำบุญให้แก ถ้าแกไม่ได้กินกลับไปวันนี้เขาทำโทษ
เขาให้วันเดียวใช่ไหม
วันนี้แหละเขาปล่อยมา ตั้ง15 วันน่ะ เขาให้มากิน ถ้ามาเขาไปถามว่าไม่ได้กินเขาก็ทำโทษ
อ๋อหมายถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วน่ะคนที่ตายน่ะอ๋อเขามาเอาบุญ
เออ เออล่วงลับไปแล้วอ่ะ เขามาเอาบุญมาเอาของ
เอาบุญให้ลูกให้หลาน
เขาถามว่าจะไปได้อะไรกินไหมจะได้อะไรมาไหม
อ๋อ
ก็ถ้าได้กินเขาก็บอกว่าได้กินเยอะแยะ
สมัยก่อนก็ทำอย่างนี้
ทำตั้งปู่ตาตายายไม่รู้แต่ตั้งยาย
ทำมานานแล้ว
แม่ก็ไม่รู้เคยเขาเกิดมาเขาก็ทำแบบนี้อ่ะ
แต่ เขาจะไหว้ตายายอย่างแม่ก็ไปไหว้ยายทวด
เออ
ใช่ไหมอย่างผมก็ไหว้แม่
ได้ เอออย่างนั้นแหละแล้วก็ให้ยา
อ๋อ
ตายายรับล่วงลับไปแล้วก็ให้กินทั้งวันวันนี้
อ๋อจุดธูปจุดอะไรใช่ไหม
เขาว่ารีบจุดธูปจุดอะไรมีอะไรก็ใส่ให้กินหมด ก็ตอน
อย่าพูด
17 โมงอ่ะ เฮมราเต้16:30ก็เอากระดาษห่อให้แก
กลับอ๋อให้ห่อกลับอันนั้นคือไออ๋อที่วางหน้าบ้านนั้นคือห่อให้เขาเอากลับไปไอที่กินก็คือต่างหาก
นู้นตรง เออ เออ เออให้กับให้ ถ้าเขาไปมีลูกหลานอยู่โน่นอ่ะเอาไปฝาก
อ๋อเอาทำไมเขา
อืม
ถ้าลูกหลานนี่หมายถึงใครคนที่ตายไปด้วยกันนี้นะเอาทำไมเขาไม่มาด้วยกันอ่ะ
เออถ้าคนตายไปแล้วอย่างตะมานเดชันตายไปแล้วเขากลัวเขามีผัวมีลูกหลานอยู่ทางโน้น
มีเพื่อนอยู่ทางนู้นเพื่อนเพื่อนทางนู้นไม่ได้มาเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
เออเขา ไม่รู้เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อเขาเล่ามาอย่างนั้น
มาเขาก็กลับคืนนี้กลับวันนี้แหละกลับเย็นนี้ไป
พรุ่งนี้
เขาถามว่าไปจะได้อะไรกินไหมแบบบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีพระเทศบอกว่า
แล้ว
ถ้าพ่อแม่เราตายไปอ่ะ ลูกหลาน ไม่ให้กินเขาวิ่งหา เจ็ดวัด
คืออะไร
หาเจ็ดวัดหาลูกหลาน วิ่งหาเจ็ดวัด
อ๋อ
เจ็ดวัดไม่มี ลูกให้กิน เขาทำโทษ
ลูกไม่ให้กินคือเขาลูกที่ยังไม่ลูกเนี่ยไม่ได้ทำบุญไปให้นะครับ
ลูกยังกูยังตี
โทษลุยดับนาซาคูนหน่อยหนู
อ่า
ไม่ทำโทษหรอกเขาจะอะไรนะ
เออ ยังน่าติ
สาแข้ง
สาปแช่งลูกหลาน
จับแข้งลูกหลาน
คือแบบว่า
อ๋อ
จับแทงจดติดก็กลับตูก็ที่เธอโทษเนาะไม่มี
แล้วปกติเขาไหว้เขาใส่อะไรบ้างครับ
ก็มีนมมี
ขนมพวกเราเนี่ย
ข้าวต้มอะไรนี่กับข้าว
เห็นที่ทำข้าวต้มอ่ะ
ข้าวต้มนี่ก็
ต้องมีทุกตลอดเลย
ข้าวต้มนี่ก็ อย่างนั้นเลยเอาไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ก็ห่ออย่างนี้เลย
ห่อมาตั้งนานแล้ว
เหมือนจีนอ่ะเขา
ครับ
ศาสตร์จีนอ่ะ
ครับ
เหมือนอย่างนั้นเลย
อ๋อนี่เหมือนกันแต่คนเยอะนะครับปีเนี้ย อันนี้ก็
อันนี้เขมรก็ทำ
อันนี้แม่เล่าให้ฟังนะครับครับผม
ห่อข้าวต้ม
เรื่องราว
เรื่องราวของแบบคนเขมรครับไอ้ยคนสุรินทร์ไม่ใช่คนเขมร